แม่งเอาไปไหนน่ะ
มาชาลามาชาลา
โอ้
ว้ายว้ายว้ายแต่ก็ตันหน้าไปนะว้าย ตื่นตกใจ
ไปก่อนนะ
ตื่นตกใจ
Yeah oh my god I I am um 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 um
ว้าย
ตรงกลางใช่ไหม
ว้าย อุ้ยตรงนี้ตันว้าย
อืมเออเย่อยากไปซ่อมตรงกลางไงเอ้ยเดี๋ยวไปคนนั้นโดนนะ
อยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ใช่มากลางหน่อย พี่ชอบไม่ใช่เหรอ
ตายแล้ว
Come on come on โอ้โหเหี้ยตกใจอีฟอีฟ
อะไรนะ เอ้า
โอ้โหแล้วซอมบี้อยู่ข้างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคนเจ็บนี่ยังไงเนี่ย
ฮิวก่อนฮิวก่อน
ช่วยหน่อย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 
โอ้โหแล้วคือซอมบี้กันน่าเกลียด
แคมป์เหรอ
โอ้โหเอ้ยโอ้โหแล้วด่านนี้กับซอมบี้ใช้ได้อยู่นะ
คือวางไม้เสร็จแล้วอ่ะแล้วก็กันเนเมซิสแบบยิ้มกระหยอกเหี้ยซอมบี้แบบน่าเกลียด
โหไม่ชอบเลยว่ะ อืม
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำเด้อมันแตกเดี๋ยวไปช่วยพี่แป้ง
โอ้ my มันแตกหรือว่ามันระเบิดนะ
มันมันแขวนระเบิด
เอ๊
เปิดประจำตัวหาเปิด
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไม่วิ่งหน่อยนะไม่กูวิ่งงั้น
ไม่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 เบอร์ประจำตัวนะ
เร็วเร็ว ช่วยช่วยช่วยพี่แป้งดิช่วยพี่แป้งดิ
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อคนละตัวนะคนละตัวไม่ใช่อีก
โทโทเทมของหัว
เฮ้ย
หัวหัวหมุด
เอ้ยเขากลับไปเขากลับไป
ไม่ได้
กลับมาจริง
พี่พี่ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคพี่ไปให้พี่ไปให้พี่ไปให้
คนคนนี้ใช้แส้คล่องอยู่นะ
จริง จะมาลิงติงติงจะมาลิงติงตังเออโอ้ไอ้เฮียพี่แป้งอ่ะ
แม่งอัพ อัพเวลอีกแล้ว
จริงเต็ง
ไปโอ้โห
ว้าว คุณน่าเกลียดมากซอมบี้
เฮ้ย
กับด่านนี้เนี่ยนะเหลือจะเชื่อเลยว่ะ
เฮีย
ซอมบี้แบบอ๋อ
จังหวะดีมากทำเมีย
ซอมบี้น่าเกลียดมากแบบทันทีเลย
มันมันไปขนาดนะ
มุม
โอ
มุมตึกอะ
้ มีมีไม่รู้ตัวพี่ใครได้ช่วยพี่แป้งหน่อยเร็วช่วยแป้งหน่อย
อีเบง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 
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไม่ไหวแล้ว
อาสา
ช่วยแป้งทีโอ้ไอ้เหี้ยซอมบี้
ไงครับอีกกำลังมาฮะ
ไปเร็ว ซอมบี้อยู่
เจี๊ยบเลย
อุ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลไกลแป๊บนึง
เร็วเร็วโดนอยู่
ได้ได้ได้ครับ
ถึงแล้วถึงถึงแล้วถึงแล้ว
เอ๊ะทำไมทำไมเสียงเหมือน
แล้วถึงแล้วผมปลอดภัยแล้วปลอด
ตามเมื่อกี้วะ จริงจริงตามจริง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 เอ้ยซีด
อยู่ได้เลยครับ My God ชีวิตฉันโดนกัดสองทีด้วยซอมบี้เหรอล้มสองทีเลยอะนะ มัน
อยู่อยู่ใกล้อยู่แถวบ้านบ้านกลางนะคะแนะนำว่าอย่าอย่าเดินมา
ใจผม
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
สลาย
ใครก็ได้ถอนโทเทม ลุงป้อมไม่หน่อยเลยเออ
ไม่รู้สึกตัว
ยังไม่เจออะ
เกิดไม่เจอ
คือแบบสิ่งที่ได้ยินคือแบบเสียงตึบๆของเท้าของบุงเท้าบูท
แต่ใจนิ่ง
ไม่นะไม่นะถ้าเกิดถ้าเกิดยังไม่โดนแขวนยังไม่ติด perk ลุงป้อมนะ
ไม่ไปกินหนูติดไง
เขามีนี่เขามีฟาดแล้วติดพี่เขามีฟาดแล้วติด
เออ อ่าอันนี้อันนี้เป็น add-on add-on
อ่ะฮะ
แต่ฟาดแล้วไม่รู้สึกตัว
add-on ติดติดติดเชื้อแล้วไม่รู้สึกตัว
เข้าไปบ้านเข้าไปกลางเข้าไปกลาง
ใครได้ช่วยหน่อยดิไม่มีผู้ใด
มาทำหมูอ้วนเหรอ
อีฟเองอีฟเองอีฟเองอีไปอีไป
คำมันคำมัน
อันนั้นมันนะหมูอ้วนโดนหมูอ้วนขอวิ่งก่อนนะ
เอ้ยหมูอ้วนตายแล้วหมูอ้วน
อีเองอีเองอีเอง
เอ้ยเขาไม่ตามแล้ว เขาไม่ตามเขาไม่ตาม
เขาไม่อยู่กับพี่เขาไม่อยู่กับพี่
เสียวเกิน
ไม่อยู่นะคะไม่รู้อยู่ไหน
เสียวจริง ทำไงดี
อยู่ดีโผล่มาอย่างเงี้ยทำไง มาฮิวเลยแล้วกัน
อย่าพูดอย่างนั้นไปที่อื่นอ่ะคนนี้เป็นค่อนข้างมาไวอยู่
ไม่แน่
หิวอย่างนี้ดิ
อยู่อยู่ตรงกลางอยู่แล้วนี่
เอาละ
สุดๆแล้วครับพี่
เสียว ฉันจะได้ อย่าดีกว่า
ไปกันไม่พักเลย อย่าลืม
จุ่มกระดุมจุ่มจุ่ม เขามาว่ะอีฟ
วิปปี้ แผงสีเขียว้
โอ ยเดินเขาเดินผ่านไปแต่โชคดียังไม่ไอ
บรรเทา อาการหวัด
เหี้ย
จริงมากเลยก็ไอขึ้นมา
กันไออ่ะเราเราเรากันกันไอในเกมได้ด้วยนะ
งั้นไออ่ะ
เป็นพี่ชายซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยไม่นะพี่ชายจะทำผลงาน อย่าไปหย่องเลยวะ
เอ้ยเออเสร็จไปเหอะจริง
เขาอยู่เขาอยู่แถวห้องแดงครับ
ทำงานสิพวกพวก
เขาเดินจากไปแล้ว
ทำยังไง
โอ้ยยังยัง
เขากลับมากลางเขากลับมากลาง
อุ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้
อ้าวแล้วก็เป็นกูนี่เอง
เอ้าโอเค
เป็นอีฟเอง อีฟเอง อีฟเอง
อย่า
อีฟเอง
อีฟลงซอมบี้นะพี่พูดเลย
โออีฟเองอีฟเอง อีฟเอง
มัน
อีฟ
ใจ
โดนตรง
เอง
นุ่ม
มันเดินตรงไหนวะมันมันเดินเหมือนใกล้ตลอด
ใจนุ่มฟู
อีฟเดินเดินมากับพี่ก็ได้
โอ้เชี่ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ป่ะไม่รู้
ฉันว่านะ
ไม่
ฉันว่านะ นายน่ะ นายน่ะไม่รู้เลยสินะ
ประสานใจเหรอ
อะไรนะ ประสานใจ นายน่ะอยู่ข้างๆฉันมาตลอดเลยยังไงล่ะ ฉันได้ยินเสียง อยู่ได้
โอ้ยลม
ได้เห็น
โอ้โหตรงนี้เลยเหรอถามจริงเหอะ
บอกแล้ว
ล้มระเบิด
สไลด์แบบสไลด์โง่มากแต่ว่าช่างมันเถอะอย่างน้อยก็
ล้มระเบิดแล้วแล้วซอมบี้มาตามเสียงเกลียด
โอ้ my god พี่แป้ง
ฉันไม่อยากโดนกัด
อย่างน้อยก็ซื้อเวลาได้ประมาณหนึ่ง
ดีมากพี่
พี่เขาหานะเหมือนจะหานะ
หาไม่เจอพี่คานทั้งเกมเลยตอนเนี้ย
ขอบคุณครับพี่ชาย
มันไม่เห็นพี่หรอก
ครับพี่ชายแต่ว่าเขาไม่ไป
เขาเขาไปทางคนไกลอ่ะสองคนอ่ะ
แต่ว่า
ถ้าเห็นก็โกงแล้ว
ไม่งั้นก็ต้องเป็นคนที่เล่นเก่งมากแบบสงสัยใคร่รู้
ไปก่อนดีกว่า
พี่พี่ไม่ได้ทิ้งรอยเท้าเอ้ยมีเลย ได้แบบ ได้เลย จะซ่อมตรงเนี้ย
อื
อีฟซ่อมไปทั่วเลยอ่ะแบบ
ม
อืมตอนนี้แบบเครื่องไหนก็ได้ละ
เขาเจอแล้วล่ะ
<laughs> เอ้ยน้องแป้งตุ๋ยนะนั่นนะ
แต่น้องแป้งก็ต้อง
น้องแป้งมีน้องแป้งอยู่ไหน
ชีวิตมัน น้องแป้งอยู่ กลางๆอ่ะกำลังไปตรงกลางครับที่มีเอ่อ
ระวังซอมบี้นะพี่แป้ง
ทางเดินสูงอ่ะ
วิ่งไปวิ่งไปโอ้ยพี่แป้งทำ
อือหือ
อ่ะไปแล้วอืม เอ้ยฉันรู้ฉันรู้เธอ ฉันรู้เธอเธอวิ่งไป
อุ้ย
ฉันรู้ฉันรู้
ผมขอไป
ฉันจะดักให้ฉันจะดักให้ฉันจะดักให้
ขอแบบ ending ขอบคุณครับ
ไม่มาว้าย
ได้เป่าได้เป่าวะได้เป่าวะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ โอ้ยไปบ้านแดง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 
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงแต่ว่าบ้านแดงว้าขอบคุณค่ะ
ไปไปไป ไปดูฉันจะฉันจะฉันจะ
กัน
ฉันจะกันฉันจะกัน
ขอบคุณที่กัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันจะกัน ฉันจะกัน ฉันจะกันฉันจะกันไม่เอากูเลย
ไม่เอาด้วยเหรอ
เอ้ยโอเคเอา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 ที่รัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ที่รัก ที่รักเธอต้องรอดนะ
ไม่ใช่ ผมรอดผมรอดผมฮิวผมฮิวตัวเองได้ผมฮิวตัวเองได้
ไปไกล ไปไปไปโอเคฉัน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 จะไม่เดินไปหาเธอ ที่ไม่ทางออกอยู่ไหนอีดอกเอ้ยฉันหลุดนะ
ไม่มีเห็นฮิวหรอกมั้งเนาะไอ้ฮิวนี่
ไม่หลุดไม่หลุดแต่ติดบิ๊กป้อมคิดเอง
อ๋อโดนแซ่เรา
ใช่โดนแซ่แล้วแซ่บ แต่ว่าเพราะว่าถึงจะไม่ยินแต่แต่ตีนหนักมากตีนหนักจนได้ยิน ตีนหนักสุดๆเฮ้ยโอ้โหมันตามมาแย่ แย่ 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 แย่
แย่บวย
โดนอยู่ ยังคงโดนอยู่ ฟาดดิโอ้โหทีนี้ไม่ฟาด เอ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยโดนอยู่เหรอ
อีฟซ่อมอยู่
โอ้ย
เอออีฟ เออพี่แป้งจำเครื่องเสร็จได้ไหมคะ
อ๋อจำได้จ้ะจำได้
เฮ้ย
แล้วก็ มันมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
เฮ้ย
อธิบายไม่ถูก
วิ่ง
โอเคครับ
วิ่งตัวฉัน เฮ้ยจุกนานเกิน จุกนานเกิน จุกนานเกินไม่ไหวแล้ว ไม่ชอบเลย
ใส่ถุงปะนะ
นี่มันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ที่ฉัน หลุดหลุดหลุด
เฮ้ยพี่ชายมาเอ้ยแต่เครื่องนี้มัน
หลุด เฮ้ยหลุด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 
ชายซ่อมไหมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
หลุดแล้วเว้ยแก
งั้นงั้นเดี๋ยวไปซ่อมเครื่องแยกเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อยังไง ก็ตามแต่
ไอ้ไอ้
อุ้ยอุ้ยอะไร
หนูมาเครื่องริม
มันมามัน
พี่แป้งเออมุมแมปเลยค่ะพี่แป้งมันมีเครื่องอยู่อะ
มุมแบบว่า
ใช่แต่เราไม่รู้มันมันมันน่าจะมุมซ้ายปะ
พี่ชาย แบบหาไม่เจอแต่ว่าเขาก็สงสัยใครรู้
เนี่ยเดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่ามี
ไอ้เหี้ยหลุดได้ยังไง ทุกคน
มุมแบบเนาะมุมแบบเนาะ
ช
ฮะ
ู
อุ้ย อีเอง
โอเคโอเค
อีเอง อี
ตรงผมทำได้สี่คนเลย
I see you I see you
เอ้ย baby baby come on come on
Yeah bro Yeah yeah bro
help
Can I help you
yeah
Yeah เอากล่องไปเลยจ้า
จุกจุกจิกจิก
จุ๊บจิ๊บต้องรีบใช้ก่อนเพราะว่าอะไรเดี๋ยวคราวหน้าน่าจะไม่ได้ใช้แหละ
เออเกินอีฟโดนได้นะมันจะได้แบบ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
นั่นจะได้ นั่นจะได้เด้งเลยไง เจ็บได้นะเว้ย อืมโอเคเออแต่แต่ไวเกินแป๊บนึงอืม
โอ๊ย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 
<laughs> เออตอนนี้ประมาณแปดสิบอะ
เอออีพลาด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 
ไม่เป็นไรอีฟไม่เป็นไรแต่อีฟต้องวิ่งก่อน
ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เก้าสิบแล้วอีฟอีฟเก้าสิบแล้ว
อีฟอาจจะเตรียมเด้งนะเตรียมเด้งเตรียมเด้ง
เก้าห้าเออ เอาโอเคเฮ้ยหยุดหยุดก่อน baby
รอก่อนรอก่อน
ไม่ไหวไม่ไหวมันมันไม่ทันอ่ะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรครับ
พี่แป้งพี่แป้งมาพี่แป้งมาพี่แป้งไปไหน
ไม่ได้ผมซอมบี้ซอมบี้ผมรอซอมบี้ซอมบี้มาปะ
อ๋อโอเคโอเค
ไปเลยนะพี่แป้งระวัง
ใช่ใช่พี่แป้งไป
โอ้งั้นต้องเครื่องพี่ชายอ่ะ
พี่ชาย
เดี๋ยวนะคือเครื่องพี่มันมีซอมบี้ไงไง
โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว baby กูมาอีกแล้วเออพี่ชายช่วยแป้งพี่ช่วยอีฟพี่ช่วยอีฟ
หรือว่าซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องให้เสร็จถ้าเกิดทำได้
แบบแบบ
ไม่ได้
ทำไม่
คือ
พี่แป้ง
ได้
ซอมบี้มันมี
ไม่ได้
ได้
ซอมบี้
ไม่ได้พี่แป้ง
ไม่ได้
มันมีซอมบี้
ไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับอืมขอบคุณครับว้ายแต่มันดักว้ายขอขอขอโทษครับขอบคุณครับ
มันดักมันดัก โอเคไป ไปไปไปก่อนพี่ชายพี่ชายช่วยอีฟเฮ้ยมันเอาพี่แป้งมันเอาพี่แป้ง
ไปก่อน เฮ้ยคุณเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะทำไมคุณถึงแบบเออคุณถึงมาทำกับผมแบบเนี้ย
จริง
ของอีฟลืมกดแม่งเอ่ย
เราก็แบบ
จริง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 
จริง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 ใช่ใช่โอ้ซอมบี้โหน่าเกลียดมาก
จริงจริง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งฮิวกันมามาแตะน้องก่อนมาแตะน้องก่อน
ไอ้ซอม บี้ผมผมโดนซอมบี้
เอ้ยเดี๋ยว
จุก
มาแตะมาแตะพี่ชายพี่ชายเราซ่อมเครื่องริมอ่ะได้อะดรีนาลีน
ริมไหนเนี่ย
ริมมุมแบบพี่พี่เดินตรงไปอีกไม่ใช่ไม่ใช่เดินกลับมาตรงที่น้องล้มอ่ะพี่ไปไป
อ่า
ตรงที่น้องล้มพี่ตรงที่น้องล้มแล้วก็มุมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวแป้งไม่จริง
นี่ค่ะใช่ใช่
ผมโดนซอมบี้กัดแบบครั้งที่สามแล้วอะในตาเนี้ย
ไอ้เหี้ยพี่แม่ง
น่าเกลียดมาก
<laughs> โอ้ยหิวได้ปะคะ
เดี๋ยวนะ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 อย่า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 อยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้
เขาน่าจะผมพูด
มา มามุมมา
พี่แต่ถ้าลุมฮิวมันก็เสร็จแล้วพี่มันไกลอยู่เพราะโดนแขวนตรงนั้นโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> เออ
แต่ยังไม่ชัก
โอเคอ๋ออ๋อ
เป็นเป็นวันหมดเลย
เลย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 แนะนำนะ
อะไร
ไปไปฉีดฉีดวัคซีนกันก่อนฉีดวัคซีนกันก่อน
ใช่เดี๋ยวหนูฉีดล่อให้พี่พี่พี่ไปแถวประตูเลยหนูฉีดล่อให้
ใช่หมดแล้วด้วยเหรอเพราะมันมีสี่อัน
เออจริงด้วยไม่เห็นอะไรเลย
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว สี่อันไม่ respawn
ข้างหน้ามี
มีแค่สี่อันเลยเหรอ
ใช่สี่หรือห้าอันไม่รู้พี่มันใช้แล้วหมดเลยอะ
พี่ตอนนี้ซอมบี้เอ่ออยู่หน้าประตู
เฮ้ยอย่าไอเสียงดัง
โอ้ยกูไอด้วยอุ้ย
ไอถอยถอยถอยจากประตูถอยจากประตูพี่แนะนำว่าอยู่ห่างประตูไว้อยู่ห่างประตูไว้
ครับยังติดบิ๊กป้อมด้วยนะเฮ้ยเหมือนเดินมาเจอเขาอยู่ตรงกลางพี่เขาอยู่ตรงกลางเปิดประตูเลย
ได้เหรอ
ตรงนี้มันมีซอมบี้ไง
ซอมบี้ไกล
งั้นต้องไปเปิดอีกประตูนึง
อีกอีกฝั่งอยู่อยู่ตรงข้ามใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเลย
ใช่เปิดอยู่แต่ซอมบี้ตาม
พี่ชายเข้ามาประตู ไปก่อนอีไปเปิดอีกประตูเอ่อพยายามเดินแบบรอบๆอะค่ะพี่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน
ตาม ถ้าเกิดมีป้ายแดงอ่ะป้ายแดงๆก็คือเป็น
Exit
ไม่ใช่ละ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเออ พี่ชายโดนอยู่ปะ
อยู่นะแต่ก่อน
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
หา
โอเคอีฟเลี้ยวซ้ายนั่นแหละ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง มันกำลังมัน มันไปดูประตูประตูที่พี่เดี๋ยวนะ
มีซอมบี้ปะวะไม่มี
มันกลับไปประตูนู้นกลับไปประตูนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอแล้ว
อยู่ประตูนี้อยู่ประตูนี้
โอเคโอเคพี่ประตูนี้กำลังเปิดประตูที่ไม่ใช่ประตูพี่ชาย เอาพี่ชายโดนอ่ะ
โดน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 
พี่ชายมาประตูนี้ได้ปะมัน ต้องเดินยังไงวะ เออกำลังกำลังเดี๋ยวหนูเข้าไปประตูพี่ชายดิ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จะล่อไปไกลๆเดี๋ยวนะ
พี่ประตูมันน่าจะอยู่ตรงข้ามกันนะหนูหนูหนูเดานะ
พี่ชายใกล้ถึงประตูแล้วอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยอืม
อืม
นั่นไม่ใช่พี่ชายเห็นตรงอีป่ะนั่นน่ะคือประตูพี่ ดูไปนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหนูมาเปิดประตูตรงนี้
พี่เห็นแล้วล่ะแต่ว่าพี่ลงใต้ดินเปิดประตูออกไปเลย
เฮ้ยพี่ไม่แน่มันอาจจะรอดก็ได้นะ
เปิดประตูออกไปเลยเชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่เปิดประตูออกไปเลย
พี่จ๋า
จริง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  เปิดประตูออกไปเลย
<laughs> พี่พี่ลองดิ้นก่อนพี่ลองดิ้นหน่อยพี่ลองดิ้นก่อน มันเฝ้าปะ
ไม่มันมันมันอยู่หน้าประตูมันมันอยู่หน้าหน้าห้องเลย
อีฟ มันมาประตูมันมาประตูผมอะเอาไงอะ
ไปเลยไปเลยอีฟอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อีฟอีฟ เอาไงดีวะอีฟใกล้พี่ชายปะพี่พี่จะเจ็บพี่จะเจ็บอ๋อ
โอ้ my god มันส่งเสียงมาก
ไม่ใกล้ออกไปเลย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 
ไอ้เหี้ยคือ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ไม่รู้มันมาประตูจะได้ให้แบบเข้าไปหน่อย โอเคไม่เป็นไร
ยี่ซิมเขียวอยู่ไหนวะอยากเอาซิมเขียวจังเลย
ครีมเขียวอะ
ลืมไปเลยเนี่ย
โถพี่จ๋า
โอ้พี่ชาย
ออกเลย
เออ
พี่เป็นไม
ออกเลย
ฮีโร่
<laughs> ไม่จริง
ไม่ใช่หรอก